อืม เนี่ยวัดเบาๆอย่างนี้ติดนะครับเนี่ยให้ดู อืม ถ่ายรูปก่อนฮึ มันเห่านะเนี่ยเห็นไหมส่งสองรอบนะครับนี่ก็หลุดข้างบนเลยนะครับ อืม ไซส์ห้าวนะอ่ะส่งก็แล้วก็นิ่งเลยโอ้ก็ไซส์ดีนะไซส์รุ่นตะกี้นะครับเนี่ย มามาดูกัน อืม นะครับไซส์นี้นะก็ไม่น่าเกลียดนะเนี่ยไซส์ เท่าขนาดตัวตะกี้เลยนะครับเนี่ย ห้าวนะมันอยู่จุดเดียวกันเลยนะ โฉบปุ๊บผมก็ ส่งสายนิดนึง โอเค มา หลุมนี้สามตัวนะครับ นี่ บอกแล้วลองอย่างนี้อย่ามองโอ้ไซส์โอ้ยตัวนี้ไซส์สวย โอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับ ไซส์สวยนะนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวโอ้ย วัดโอ้โห วัด โอ้โหนะนะตัวนี้ ไซส์สวย วัด นี่ทะลุออกด้านบนเลยนะครับตัวกี้ ส่งสายนิดหนึ่ง ปลามันห้าวนะ มีคลิปนะครับหลุมนี้สามแต้ม นะก็หมายแบบนี้อย่ามองข้ามนะครับสามแต้มเลยเนี่ยส่งนิดหนึ่งช่วงนี้ปลามันเขี้ยวปลามันตัวน้อยแต่ถือว่าไซส์ดีนะตัวนี้นะโอเค นี่ วันตัก ลง เก็บลงผ่านมาสามตัวแล้วครับหมายนี้ไม่ถึงสิบนาทีนะ อือหือโอ้โห โอ้โห อัดสามรอบ โอ้โห โอ้ยใสสวยซะด้วย โอ้ย เห็นตัวเลย โอ้โหแม่ง อืม อืม ไซส์ใหญ่ไม่ได้ก็ เอาตัวเล็กมาแทนอ่ะ ดูนะครับนี่ ก็ เนี่ยเท่าด้ามเบ็ดเนี่ย อ่าสวัสดีครับเนาะ แป๊บนึง อือฝุ่นนะครับ เป็นหมายติดถนนเลยนะครับวันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีแต้มไหมเราจะเดินต่อจากหมายเมื่อวานแต่พอดีทางเข้าไปมันจะเจอแบบนี้พอดีนะใต้ร่มๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวไปลองดูกันนะ นะส่วนมากปลามันจะหลบร่มอย่างนี้หน้าหนาวนะ นี่ความคิดของผมนะครับ วันนี้ก็จะใช้เหยื่อใต้น้ำเหมือนเดิมใช้เป็น ปลายางไอ้หางยาวนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันตัวไหนกับตัวเดิมที่เราใช้ เมื่อวานนั่นแหละป่ะโอเค ฝากติดตามมาด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ นี่หางยาวแบบนี้ ตะกั่ว สามจุดห้า นะโหบูบูบี้มันมันเป็นตะกั่วนะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นทองเหลืองนะครับ มันจะผูกเป็นแบบเท็กซัสแบบนี้นะครับ มันจะให้ตัวแล้วก็ล็อก stopper เกือบชิดไป ปรับเบรกนิดนึง เราจะเปิดเบรกอ่อนๆเพราะว่าสายเราใช้เส้นเล็กนะครับ โอ้ อือหือ วัดอย่างโหดเลยนะ โอ้โห ไม่ได้ส่งนะครับปลาปลา แต่ปลาเห็นไหมผมบอกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้นะครับ นั่นไง เกี่ยวต้นไม้นะ ผมบอกแล้วใต้ ไป ครับขยับมาอีกที่นะครับ ลองดู เห็นไหม โอ้โห ตึ๊บเลยนะครับ ริมฝั่งเลยนะครับ เนี่ยสองตัวแล้วนะครับพลาดไป มันเป็นหญ้านะผมก็เลยไม่ไม่ไม่ส่งนะครับ ไม่เป็นไร ริมฝั่งจะขึ้นเลยนะครับ อืม ไปละอ่ะไปละส่งแล้วนะครับ อือหือ ผมแม่งวัดโคตรแรงเลย อืม น่าจะปลาน้อยนะครับ แต่ว่าแรงจริง โหพันยังไงเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์ส่งให้แล้วนะครับ อืม เนี่ยเนี่ยปล่อยแล้วนะ นี่ก็ต้องโชว์ไปเฉยมั้งครับ อืม เนี่ยวัดเบาๆอย่างนี้ติดนะครับเนี่ยให้ดู นี่ก็ไม่น้อยนะ โอ้ก็ไม่น้อยนะครับ เนี่ย มาอืม มานี่ โอ้โหไปก็ใช้ได้เลยนะครับใช้ปลาเค็ม นี่ ใช้ปลาเกลือ มาน่าจะตัวนี้แหละเอง อืม มาถ่ายรูปก่อนอืม มันเห่านะเนี่ยเห็นไหมส่งสองรอบนะครับนี่ก็หลุดข้างบนเลยนะครับ ไซส์ห้าวๆนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับเห็นไหม กดส่งไปแล้วนะแต่ว่าสายมัน ไปนะครับ อืม ไซส์ห้าวเนี่ย นะครับไซส์นี้นะก็ไม่น่าเกลียดนะเนี่ยไซส์ เท่าขนาดตัวตะกี้เลยนะครับเนี่ย ห้าวนะมันอยู่จุดเดียวกันเลยนะ มันโฉบปุ๊บผมก็ ส่งสายนิดนึงนะ โอเค นะครับลงถังนะ เต็มคำเลยนะครับ นี่ อืมไปลงถังกัน จุดจุดเดียวกันเลยนะครับสองตัว มันมาโฉบเลยนะครับแล้วก็ ส่งสายนิดนึง ปกติไม่ไม่ค่อยส่งนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ปลามันตัวเล็กเราก็ต้องปลามันปากเล็กเราต้องส่งนิดนึงครับ ก็มันส่งแล้วมันนิ่งเลยดู เนี่ยเห็นไหมโฉบแล้ว มา หลุมนี้สามตัวนะครับ เนี่ย บอกแล้วลองอย่างนี้อย่ามองโอ้ไซส์โอ้ยตัวนี้ไซส์สวย โอ้โหตัวนี้ไซส์สวยครับ ไซส์สวยนะนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวโอ้ย วัดโอ้โห วัดเกินไปดูดู โอ้โหนะนะตัวนี้ ไซส์สวย วัด นี่ทะลุออกด้านบนเลยนะครับตัวกี้ ส่งสายนิดหนึ่ง ปลามันห้าวนะโอ้ มีคลิปนะครับหลุมนี้สามแต้ม นะก็หมายแบบนี้อย่ามองข้ามนะครับสามแต้มเลยเนี่ยส่งนิดนึงช่วงนี้ปลามันเขี้ยวปลามันตัวน้อยแต่ถือว่าไซส์ดีนะตัวนี้นะโอเค นี่ วันตัก เก็บลง เก็บลงถังสามตัวแล้วครับหมายนี้ไม่ถึงสิบนาทีนะ อะไรวะไม้อะไรวะ เรียกว่าจะไม่ลงมานะ ทำไมไม่ไปขวาหน่อยนะ ใช่ป่าวะ มาแล้ว วัดอย่างแรงเลย ลงไปก็ดูดจับเลย วัดอย่างแรงด้วย <laughs> เต็มเต็ม สายนี้ก็ปล่อยที่บ้านนะครับให้สระนะส่วนมากเขาไม่ตายนะ <coughs> นี่ลงไปก็ดูจับเลยนะครับนิดเดียวผมก็ส่งนิดนึงแล้วก็วัดสวน วัดแรงมาก โอเค อย่าไปนิดนะครับก็คาดเดาว่ามันใต้ต้น โอ้โหเสียวจังเลยเอาลงนะเสียวเสียวมันพูดเลย เดี๋ยวข้ามก่อนนะครับ ตีที่ข้ามไม่ได้นะกินลมแรง ตีที่ข้ามไม่ได้นะลมแรง พยายามชิดที่สุด ค่อยๆลงมา ไม่เห็นจุดมันสวยนะ นั่นค่อยๆลงมา มันมีตัวมันรอบ มันนิ่งกันไป กระโดด ก็วัดปุ๊บก็ติดกิ่งไม้เลย อือหือ ขาดแน่เลยเนี่ย ก็ทะลุ ตรงไหนใกล้วะ อือหือกู ทิ้งเบ็ดไว้นี่ก็ไม่ได้ งานงอกอีกแล้ว อืม จากที่เมื่อกี้ ขาดแล้วก็ตัดเปลี่ยนช็อคใหม่แล้วก็เปลี่ยนเป็น ทองเหลืองเลยนะครับเนี่ยนะก็เปลี่ยน stopper ใหม่นะ ดูกันจะได้แต้มไหมครับ เหลืองมันก็จะ ขนาดเท่ากันนะครับ สามจุดห้า นะน้ำหนักนะแต่ว่าลูกมันจะเล็กกว่านะ ลูกมันจะเล็กแล้วก็เวลาตกน้ำมันจะไม่ โอ้ขนเลี่ยมมากเลยนะลอยหน่อย กระโดดเลยนะครับ อยู่เปล่าไม่รู้นะผมแต่ผมสงสัย ไม่อยู่นะครับกระโดดเลย ปลาน้อยนะครับ โอ้นู่นนู่นไปนู่นแล้ว อืม <laughs> ก็ว่ากดส่งสายแล้วนะ มันระแวงนะครับเพราะว่า คนตกเยอะ มีอากาศ ระแวงนะครับป่า นั่นนะ ไปแล้ว ไม่มีแล้ว อืมอะไรเนี่ยฟึดอะไรเนี่ย ไม่เคย อย่าบอกนะมึงเปลี่ยนช็อคไปเด้อ อืมตัวเงินตัวทอง อือหือโอ้โห โอ้โห อัดสามรอบ โอ้โห โอ้โหใสสวยซะด้วย โอ้โห เห็นตัวเลย โอ้โหแม่ง ไปพันหญ้านะครับ หืมใสสวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของในน้ำนะครับ แต่ไซส์สวยจริงพูดเลย บอกว่าถึงโลเนี่ย ไม่รู้นะครับไม่ไม่กล้า confirm ว่าแต่ไซส์สวยนะครับ ไซส์สวย นั่นเฮ้ย ไซส์สวยจริง โอ้หัวหญ้านะ อืม อือหือต้นไม้ บอกเลย สวยจริง โอ้โห วัดสามที เบรกอ่อนไปเกินไปหรือไง น่าจะเบรกอ่อนเกินไปจริงครับ โอ้ยกู มือไม้สั่นเลยนะ ไซส์ดีๆนี่มัน ไม่ ไซส์ใหญ่ไม่ได้ก็ เอาตัวเล็กมาแทนอ่ะ หงุดหงิดนะครับ หงุดหงิดจริง อืม มา โอ้ยเนี่ย ส่งมันต้องส่งส่งจะไปลงไส้ลงคอโอ้มัน โอ้โหมาดูนะครับนี่ ก็ เนี่ยเท่าด้ามเบ็ดเนี่ย โอ้ถ้าเห็น ช็อตตะกี้นะ ผมวัดไปสามรอบเบรกน่าจะอ่อนนะครับวัดฟึดฟึดฟึดผมวัดโอ้โหติดแล้ว อืมติดแล้วที่ไหนได้โอ้โหขึ้นมาโอ้โหมันพาเข้าหญ้านะครับหลุด ก็ได้ไอตัวนี้มา ไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่รอ โอเคครับ กระโดดเลยเห็นตัวนะ น่าจะเกือบโลหรือเปล่าไม่แน่ใจก็พูดแล้วก็หาว่าคุยแต่แต่แต่เราเห็นนะเนาะมันกระโดดเลยนะ โอเคลุยกันต่อครับ ตัวนี้ไม่ได้อัดนะครับ พอดี กำลังจะขึ้นที่บอกว่าจะไปเอารถนะ ลองตีไปไม้เดียวล่วงฝั่งก็กัดตุ้ม ไม่ส่งแล้ววัดสามทีแม่ง โมโห นี่ ป่ะเนี่ย จุดนั้นนะนะเห็นอยู่นั่นนะจุดหน้าปากท่อนะดีเราอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังนะตีเข้าไป ก็เหยื่อมันติดก็ค่อยๆมันก็ล่วงลงมานะครับแล้วมันก็ปุ๊บเลย โอเค ใช้ประมาณนี้แหละ อ่าครับผมก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผลงาน โดยรวมเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันนะครับวันนี้ก็ เป็นที่น่าพอใจแต่ก็ มีวัดว่าวไป <laughs> แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นะ มันเป็นที่น่าเจ็บใจ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปลงให้นะครับอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าคลิปเก่าก็ อยู่ในมือถืออีก หลายวันแล้วนะครับไม่ได้ตัดนะก็จะทยอยลงให้ชมกัน นะเดี๋ยวถ้า อาจจะไม่แวะนะกลับบ้านนะเดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านนะครับว่า มีกี่แต้มแต่ก็ไซส์สวยๆก็พอมีนะครับวันนี้โอเคฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใน ในวิดีโอถัดไป ครับผมสรุปก็หกแต้มนะครับก็ตามนี้แหละ แต้ม สวยๆมีตัวเล็กๆก็เดี๋ยวเราไปปล่อยลงสระนะครับตัวน้อยๆเราจะทำเป็น นะประกอบอาหารต่อไป